สวัสดีครับทุกคน สวัสดี ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้มาพบกับผม ในช่อง มาโก้คิงของนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเสกรถจักรยานในเกม เกม Sakura School Simulator นะฮะ ก็กดสตาร์ทเกมไปเลย เป็นนึงนะฮะโฆษณามันก็จะขึ้น แต่ไม่เป็นไรหรอก รอไปก่อนละกัน โอเค ก็รอมันไปก่อนนะฮะ โอเค กดข้ามไปเลย โอเคนะฮะ แล้วก็มาอยู่ในเกมที่เรียบร้อย รอมันโหลดกัน เน็ตผมก็น่าจะช้าหน่อยนะฮะ โอเค ก็เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วฮะทุกคน โอ้มันจะเด้งเข้ามาในเกมแบบนี้ จะเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชาย โอเค โอเคนะฮะ อันนี้ก็คือแฟนของผม อาจี๊บไปทีนึง โอเค ถ้าไม่ใช่แฟนนะฮะ มันจะทำแบบนี้ไม่ได้ โอเค ผมจะ โดดเรียนวันหนึ่งนะฮะ โอเค เริ่มแรกให้เราออกไปจาก บ้านก่อนนะฮะ ไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้ แต่หาที่ว่างๆโล่งๆ เดี๋ยวผมจะใช้แบบนี้นะฮะ กดเข้าไปที่เมนูนะฮะ เมนูอยู่ข้างบน ขวามือนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ที่ผม ทำสีขีดเส้นใต้ไว้เนี่ย กดเข้าไปที่เมนู มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตัวที่สาม ตัวนี้ ที่ผมขีดเส้นใต้ไว้อยู่นี้ ไม่ใช่เลขสองตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ กดติ๊กเข้าไป จากนั้นเราก็กด กดไปที่ตรงนี้ R L T E M กดตึ๊ด แล้วก็กดมาตัวสุดท้ายนะฮะ P R O P S กดเข้าไป ถึง แล้วก็กดเข้ามาที่ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมนะฮะ กดตึ๊ด แล้วกด แล้วก็ แล้วก็เลื่อนหา เลื่อน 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 เลื่อนหาคำว่าเนี่ยฮะ เลื่อนหาคำว่า B I C Y C L E หนึ่งเนี่ย กดติ๊กเข้าไป เนี่ยจักรยานก็จะออกมานะฮะ โอเค แล้วก็กดกากบาทออกได้ เนี่ย ก็ขึ้นขี่ได้นะฮะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายแล้วก่อน